ลูกค้าที่ได้มาสัมผัสรสชาติอาหารอีสานที่ร้านแซ่บเด้อ บอกเลยว่าที่นี่อาหารอีสานใช่เลย จากการที่ได้นำเสนอข่าวไปเมื่อวันก่อน กับเรื่องของอาหารอีสานที่ร้านแซ่บเด้อ อยู่ที่ซอยโทรคมนาคม หลังโรงแรมทาริน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ทางร้านได้สั่งพ่อครัวแม่ครัว ตรงมาจากจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหนึ่งในภาคอีสาน มาประจำร้านแซ่บเด้อแห่งนี้ ปรากฏว่ามีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาใช้บริการ โดยเฉพาะลูกค้าที่ชอบทานอาหารอีสาน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาหารอีสานของร้านแซ่บเด้อใช่เลย มาทานแล้วพูดได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลี มีเมนูมากมายหลายอย่างให้เลือก สั่งทานได้ในราคาไม่แพงอย่างที่คิด ทางคุณจำรูญวิทย์ จันทรานนท์ พร้อมแม่บ้านบอกเข้าใจในสถานการณ์ จึงคิดราคาที่ไม่แพงชนิดที่ว่าใครๆก็มากินได้ พร้อมกันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดี โดยทางร้านและพนักงานตลอดจนเพื่อนๆ ที่สนิทสนม ได้ร่วมกันจัดงานแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้กับคุณจำรูญวิทย์ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น สนุกสนานและเป็นกันเอง สำหรับท่านที่มาใช้บริการทานอาหารอีสานของแท้ สามารถสำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม เก้า หก เก้า วลิศราทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน